สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด สิบสอง สาขา จะมีสาขาอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ
วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เป็นสาขาวิชาที่กว้างที่ครอบคลุมในสาขาวิชาฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยา และนำมาประยุกต์ใช้เพื่อความเข้าใจในด้านปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยมีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่การส่งเสริมความเข้าใจในสิ่งแวดล้อมที่มีความซับซ้อนอยู่รอบตัวเรา สาขานวัตกรรมอาหารและแปรรูป เป็นศาสตร์ที่นำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ชีวภาพ กายภาพ และวิศวกรรมศาสตร์ มาเป็นพื้นฐาน เพื่อศึกษาธรรมชาติของอาหาร เช่น โครงสร้างภายใน สารที่มีคุณค่า การเน่าเสีย และเพื่อใช้ประโยชน์โดยเฉพาะการถนอมและแปรรูปอาหารในระดับอุตสาหกรรม
สาขาภูมิศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับเชิงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคเชิงพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ และศึกษาเกี่ยวกับวิชาเสริมทักษะทางภูมิศาสตร์ งานที่รองรับ หนึ่ง นักออกแบบแผนที่ สอง นักวิเคราะห์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ สาม เจ้าหน้าที่แผนที่ภาพถ่าย สี่ ที่ปรึกษาด้านภูมิสารสนเทศ ห้า นักวางแผนการขนส่ง หก นักพัฒนาโปรแกรมสารสนเทศภูมิศาสตร์ เจ็ด เจ้าหน้าที่แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ สาขาคณิตศาสตร์ หลักสูตรมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ปัญหาต่างๆ อาชีพที่ประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา หนึ่ง นักวิชาการทางคณิตศาสตร์ สอง นักวิจัยทางคณิตศาสตร์ สาม ครูอาจารย์ในสถานศึกษา สี่ บุคลากรด้านการเงินการธนาคาร ห้า บุคลากรด้านคณิตศาสตร์ประกันภัย หก บุคคลที่ทำหน้าที่ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆโดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์
สาขาวิทย์กีฬา ศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพร่างกายและจิตใจของนักกีฬา ให้สามารถเล่นกีฬาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยประยุกต์ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ ผู้ที่เรียนจบสาขานี้สามารถทำงานเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนกีฬา นักกีฬา เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน เป็นต้น สาขาสิ่งทอ ศึกษาเกี่ยวกับเส้นใยเส้นด้าย กระบวนการผลิตเส้นใยเส้นด้าย การฟอกย้อม ตลอดจนการออกแบบแฟชั่นเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ผู้ที่เรียนจบสาขานี้สามารถทำงานเป็นดีไซเนอร์ เปิดร้านขายเสื้อผ้า ทำธุรกิจส่วนตัว และงานอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ
สาขาชีววิทยา จะศึกษาเกี่ยวกับชีวิตและสิ่งมีชีวิต ซึ่งรวมถึงโครงสร้าง การทำงาน การเจริญเติบโต ถิ่นกำเนิด วิวัฒนาการ การกระจายพันธุ์ และอนุกรมวิธาน โดยเป็นการศึกษาในทุกๆแง่มุมของสิ่งมีชีวิต จบไปแล้วจะทำงานเกี่ยวกับนักชีววิทยา นักชีวเคมี หรือนักสัตววิทยา เป็นต้น สาขาสถิติประยุกต์ สถิติประยุกต์จะเรียนเกี่ยวกับข้อมูลและลักษณะข้อมูลรวมถึงการสร้างสารสนเทศจากข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจ ซึ่งจำเป็นในทุกหน่วยงาน จบไปแล้วจะทำงานเป็นนักสถิติ นักเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล เป็นต้น
สาขาวิชาเคมี เรียนเกี่ยวกับการสังเกต วิเคราะห์ ทดลอง และรวบรวม จบไปทำงานอะไร นักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการในราชการและวิทยาศาสตร์อื่นอื่น สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ เรียนเกี่ยวกับการสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อม จบไปทำงานอะไร หน่วยงานสาธารณสุขของเทศบาล อบต และ อบจ รวมทั้งทำงานในสถานที่พยาบาลเอกชนและอื่นอื่นมากมาย
สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือสาขาวิชาไอที เน้นให้นักศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจ และความสามารถนำมาประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในด้านต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในระดับสูง โดยทางสาขาวิชาได้พัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ให้ทันกับยุคดิจิทัลที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว จะได้ศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง เทคโนโลยีคลาวด์ การออกแบบและการบริหารระบบเครือข่าย ระบบดิจิทัล การศึกษาวงจรและซ่อมบำรุงไมโครคอมพิวเตอร์ ข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าใครๆ ไม่มีเรียนฟิสิกส์ เคมี ชีวะ แคลคูลัสให้ปวดใจ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ที่ทันสมัย พร้อมอุปกรณ์ให้ยืมเรียน มีระบบสนับสนุนการเรียนต่างๆ ทำให้นักศึกษาที่เรียนอ่อน สามารถเรียนในสาขาวิชานี้ได้ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ เป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีการคำนวณสำหรับคอมพิวเตอร์ ทฤษฎีการประมวลผลสารสนเทศ ทั้งด้านซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ และเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยหลายหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์
มีแต่สาขาที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับคณะวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ